รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายด
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ี ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจประเภทไหนก็ตามแต่
ครับผม
การ transfer หรือ transform ตัวเองไปสู่ดิจิทัล
ครับ เป็นสิ่งที่
เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าใครยังไม่ได้ทำผมจะบอกเลยนะไม่ต้องทำแล้วไม่ทันแล้ว
ใช่ครับ อืม <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ ทุกอย่างมันต้องมีหมดเวลาพี่มันไม่งั้นมันจะรอกันอยู่ทั้งชาติก็ไม่ไหวนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องทำตอนนี้เลยแหละ ถ้าไม่ทันก็
ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่ต้องทำแล้ว
ต้อง ใช่ครับผม
นะคุณก็เป็น classic
อืม
business ไปเลย
อืม
คือแบบเป็น old fashion ไปเลย
ใช่ครับ ก็ฉีกไปอีกทางหนึ่ง
คือออกแนวแบบว่ายุคในอดีตอ่ะเป็นแบบว่ากรุงเทพในอดีตเป็นสีซีเปียไป
ใช่ วันนี้เนี่ยเราอยากจะชวนให้ท่านผู้ชมมารู้ว่าหลังจากที่เราทำโซเชียลมีเดียหลายคนเริ่มการค้าขายผ่านโซเชียลมีเดียมาในระดับหนึ่งละ
ฮะ ครับ
เราก็อยากจะค้าขายแบบจริงจังมากขึ้น
นี่
มีน่าเชื่อถือมากขึ้น
เฮ้ย
นะครับ เพราะว่าจาก
มัน
การขายผ่าน Facebook อย่างเดียวอ่ะ
ครับ
บางครั้งมันไม่ได้การันตีว่าความน่าเชื่อถือของเราเท่าไหร่
Facebook ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
มันบางมันโกงกันเยอะไง
อ๋อ
เวลาเราซื้อของถ้าเราลองสมมุติว่าเราเป็นคนซื้อของอ่ะ
ฮะ
เราโอเคเราอยากจะซื้อผ่านแพลตฟอร์ม
อ่า
อยากซื้อผ่านแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ marketplace อะไรก็แล้วแต่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยบางทีมีข้อจำกัดนะครับ
ครับ
เรื่องการหักเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไป
อืม
การทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการทำธุรกิจและให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
ครับ
แล้วก็สามารถ
ฮะ
เขาเรียกว่าใส่เนื้อหาใส่คอนเทนต์ได้เยอะและได้มีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
นั่นคือโปรแกรมที่ชื่อว่า Wordpress ช่วยในการทำเว็บไซต์ครับ
อ๋อพี่ออสกำลังจะชงเข้าเรื่องของเว็บไซต์
ใช่ครับผม
คือผมอยากอธิบายแบบนี้
ตัว อืม
คนหลายๆคนอาจจะบอกว่าทุกวันนี้เว็บไซต์มันหมดยุคสมัยไปแล้วมันเชยไปแล้วมันไม่ต้องมีแล้ว
อืม
เราสามารถมีแต่ Facebook Page กับ YouTube Channel เราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้ว
อืมครับ
นะฮะ
ครับ
ผมจะบอกให้เลยทุกบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กยี่ห้อไหนก็ตามแต่ที่คุณมีนะ TikTok Instagram IG อะไร อะไรก็ตาม
ครับผม
สิ่งที่คุณมีอ่ะมันไม่ใช่ของคุณเลยแม้แต่อย่างเดียว
ใช่ใช่มันคือของเขา
แต่ถ้าเป็นเว็บไซต์มันจะเป็นอย่างเดียวที่คุณมีแล้วคุณสามารถควบคุมมันได้
อันเนี้ย ใช่ครับถ้า
ผมถามหน่อย
อืม
Facebook ถ้าเกิดวันหนึ่งมาร์คซักเกอร์เบิร์กงอนเลิกทำ Facebook ขึ้นมา
อืม
เจ้าของร้านที่อยู่บน Facebook ทั้งหมดทำไงอ่ะ
ล่มสลาย ล้มหายตายจาก
ถูกไหมฮะ
หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้นะ ว่าหลายคนไม่มีใครเชื่อว่าเฮ้ย บริการบนอินเทอร์เน็ตมันจะเลิกหรือมันจะหายไปจริงๆใช่จริงๆก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยใช้
โอ้ยมันที่ผ่านมามันก็เลิกไปหลายอันแล้วนะ อะไรฮะ Geo City
MSN เออ เอา MSN น่ะง่ายๆหลายคนที่เคยใช้หรือ
เก่าใช่ ฮะ
ICQ ก็แล้วแต่เนี่ยบริการบนอินเทอร์เน็ตหลายๆตัวเนี่ยได้เลิกก็คือเลิกไปเลยนะครับ
ใช่
เขาให้เราใช้ฟรีเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถอิดออดอะไรได้
ถูกฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเอาแล้วเขาตอนที่เราสมัครอ่ะเขามีเขียนบอกอยู่แล้วในรายละเอียด ว่าเขาสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น
มันคือการทำงานอยู่บนทรัพยากรที่เราต้องพึ่งพาคนอื่น
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ผมไปบรรยายที่ไหนก็ตามแต่
ครับ
ผมจะบอกว่าเว็บไซต์ยังไม่ตาย
ใช่
เว็บไซต์ยังเป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องมีอยู่
ใช่ครับผม
ถ้าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดในชีวิตคุณนะครับเป็นพีระมิด เว็บไซต์คือฐานล่างสุดของพีระมิดครับ
ใช่ครับของธุรกิจของเราด้วย
ไม่ว่าอะไรจะอยู่อะไรจะมาส่วนบนจะแหว่งโดนลมพัดอะไรมีพายุอะไรแค่ไหนคุณก็สามารถก่อขึ้นมาใหม่ได้ถ้าคุณยังมีฐานอยู่
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ถ้าฐานคุณถล่มจบนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเว็บไซต์เนี่ยเครื่องมือที่ทำให้การทำเว็บไซต์สะดวกขึ้น ง่ายขึ้นและน่าเชื่อถือ
ครับ
ก็คือ Wordpress ครับ
WordPress
ตัว Word
เป็น CMS เราต้องบอกประเภทเนาะ
เป็นระบบ อ่า
ประเภทของเขาคือ CMS
คือ Content
Content Management System
System ใช่ครับเป็นตัวในการที่จะทำตัวเนื้อหา
นะ
ลงในเว็บไซต์ของเรา
มีภาพประกอบนะครับ Wordpress ดูได้นะครับ
นะครับ นะครับ Wordpress นี่ตัวนี้เลยนะครับ
นี่โห
Wordpress เนี่ยมีอยู่ 2 แบบครับ
ครับ
แบบที่ 1 คือ wordpress.com ครับ
นี่
ตัว WordPress เนี่ยหน้าตาที่เราเห็นอันนี้คือ wordpress.com ครับ
ครับ
ตัว wordpress.com เนี่ยจริงๆก็คือเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการให้เราสามารถสร้างเว็บไซต์เข้ามาที่ตัวเว็บเขาได้เลย เข้าไปล็อกอินสมัครสมาชิกและใช้ได้เลย
เป็นบริการฟรีเว็บไซต์
ใช่ครับผมแต่ถ้า
อยู่ภายใต้โดเมนของ Wordpress อีกทีหนึ่ง
ภายใต้ชื่อของชื่ออาจจะเป็นชื่อของเรา แล้วก็เป็น
ฮะ
.wordpress.com
ใช่แล้ว
เป็นชื่อขององค์กรเราแล้วตามด้วย .wordpress.com
ซึ่งทำได้ฟรี
ทำได้ฟรีได้ในระดับหนึ่งครับหลังๆเนี่ย
แล้วก็มีแพ็กเกจเสียเงินเล็กน้อยสำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นกับเงื่อนไขกับรายละเอียดของเว็บที่เยอะขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ย wordpress.com เนี่ยก็สำหรับคนที่เริ่มต้นแล้วฟรีอยากลองใช้ของฟรีเนี่ยลองเข้าไปดูก็ได้
ออกสตาร์ทที่นี่ก่อน
ใช่ครับลองไปทำดูว่าเอ๊ะมันคุ้นไหมมัน work ไหมเราเรียนรู้มันต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ทีละนิดครับ
ครับ
เจ้า wordpress.com เนี่ยอันเนี้ยผมอะตอนที่เริ่มใหม่ๆผมก็ลองจากอันนี้แหละเข้าไปสมัครสมาชิกแล้วก็ลอง
ครับ
login ดูลองใช้ดู
ทำไม Wordpress ถึงได้รับความนิยมเพราะว่า
นะ
<coughs> พอโลกเราเข้าสู่ยุคของเว็บ 2.0 นะฮะ
ครับ
เราเริ่มมีโซเชียลมีเดียเริ่มมีหลายๆคนเริ่มทำคอนเทนต์มากขึ้นเนี่ย
ครับ
ไอตัวการทำเว็บแบบ CMS เนี่ยสมัยก่อนนะทำเว็บมันต้องไปเขียนโอ้โหไปเขียนบน
เขียนโปรแกรม
HTML บน
อ่า
ระบบอะไรเยอะแยะมากมายไปทำกราฟิกบน
ใช่
Dreamweaver บนอะไรอย่างนี้นะโอ้โหเต็มไปหมด
ถูก ยุ่งยากมาก
ตัว CMS เนี่ยมันเหมือนเป็นชุดสำเร็จรูป
ที่สามารถทำให้เราสร้างเว็บไซต์ได้อย่างสำเร็จรูปรวดเร็ว
คุณสามารถเสกเว็บสำเร็จรูปขึ้นมาเป็นแบบกล่องเปล่าๆหนึ่งอันแต่มันเป็นกล่องแล้วไงมันเป็นกระดาษที่ขึ้นรูปเป็นกล่องไว้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วคนนี้คุณก็ไปตกแต่งเอาเพราะว่ามันมีกล่องแล้วมันง่ายแล้ว
อืมใช่
ก็เลยได้รับความนิยมจริงๆในโลกนี้มีเยอะนะครับมี Wordpress มี Drupal มี Joomla
มี Joomla ด้วยใช่มีให้เลือกเยอะ
นะฮะแต่ที่ได้รับความนิยมมากสุดคือ Wordpress เพราะว่ามันง่าย
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็มันทำได้ยืดหยุ่นแทบจะครบทุกรูปแบบเลย
ถูกต้องครับผม
นะครับ
ซึ่ง Wordpress เนี่ยมันจะมีปลั๊กอินหรือมีลูกเล่น แล้วก็มีคนที่สำคัญที่สุดในการเลือกใช้ Wordpress
ฮะ
ในการทำเว็บไซต์เนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำเว็บอันดับต้นๆของโลก
ธีม ใช่
มีเพื่อนเล่นเยอะว่าง่ายๆว่ามีเพื่อนเล่นเยอะ
มีธีมให้เลือกเยอะคืออย่างดีไซน์เนี่ยดีไซน์หน้าเว็บนะคุณไม่ต้องไปออกแบบเองทั้งหมดเลย
ครับ
คุณไปเลือกซื้อธีม Wordpress ซึ่งมีขายอยู่เต็มไปหมดเลยในอินเทอร์เน็ต
ครับผม
อยากได้หน้าแบบไหนคุณไปซื้อหน้าแบบนั้นมาคุณมาติดตั้งในเครื่องคุณปั้งปุ๊บ
มาลงได้เลย
คุณได้เว็บไซต์หน้าแบบนั้นเลยอ่ะแค่คลิกไม่กี่คลิกมันง่ายขนาดนั้น
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วก็ custom ตัดแต่งได้อีก
ใช่ แล้วก็มีที่สำคัญคือ Wordpress เนี่ย
ฮะ
มีข้อดีนอกจากมีเพื่อนเล่นเยอะมีแล้วก็มีผู้ให้บริการที่เขาเรียกว่า hosting
ครับ
ก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขามีหลายที่นะ
ฮะ ฮะ
เวลาที่เราจองตัวเว็บไซต์หรืออยากจะทำเว็บไซต์เนี่ย
อ่า
มันจะต้องมีการเช่า hosting หรือเซิร์ฟเวอร์ที่ว่าเนี้ย
ครับ ครับ
hosting หลายที่ออกแบบแล้วก็จูนทำการจูนปรับตำแหน่งปรับเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายแหล่ของเขาเนี่ย
ฮะ
ให้สอดคล้องกับการใช้ Wordpress
อ๋อ
เขา จูนก็เรียก Wordpress Hosting กันเลยทีเดียว
ใช่ใช่
แต่วันนี้เราจะแนะนำคร่าวๆครับผม
ครับ
ว่าตัว Wordpress เนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับที่กำลังได้รับความนิยมมาก
ครับ
แล้วก็เว็บดังๆ
ครับ
หลายๆเว็บเนี่ยก็ใช้ Wordpress ในการทำงานอืม
เอาง่ายๆเว็บแบบสื่อยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยเลย
ครับ
ไทยรัฐเนี่ย
อ่า
ไทยรัฐก็ใช้ Wordpress
ใช่
แล้วคนทำเว็บให้ไทยรัฐเนี่ยดังมากชื่อพี่เม่น
พี่เม่นเหรอ
พี่เม่นนี่เซียน Wordpress มือหนึ่งของประเทศไทยแล้ว
ใช่ครับอืม
นะสุดยอดมือหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นคนทำให้
ครับ เนี่ยเว็บดังๆในระดับโลกก็มีใช้
ครับ
Wordpress นะครับ
ใช่
ซึ่งการใช้ Wordpress เนี่ยโอเค นอกจากความนิยมเนี่ยในฐานะของผู้ประกอบการ
ครับ
อย่างเราเนี่ยหนึ่งเลยคือ Wordpress ฟรี
ฮะ
ใช้ฟรี แล้วก็ 2 ก็คือเราลองเล่นดูก่อน เราลองไปเล่นใช้เล่นดูก่อนในที่เว็บไซต์ wordpress.com ก็ได้
อืมครับ
พอจนกระทั่งเราชำนาญและเราเก่งขึ้นในระดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มมาพัฒนาต่อยอดครั้งที่ 2 ก็คือเรื่องของการเช่า
อืม
hosting
อืม
เช่าเซิร์ฟเวอร์จดทะเบียน domain name อันดับแรกเลย
อ่า
ชื่อเว็บไซต์ของเราสำคัญ
นี่
นะครับ เพราะว่าการจะเริ่มต้นทำเว็บไซต์เราต้องรู้ก่อน อันนี้เป็นคำถามโลกแตก
ครับ ครับ
ชื่อเว็บว่าอะไร ชื่อเว็บไซต์ว่าอะไร
นะเดี๋ยวนี้ตั้งชื่อเว็บถ้าอยากได้
เพราะ
.com นี่ยากละเพราะว่าเรามี
ใช่ครับ
.com มาประมาณ 30-40 ปี
ใช่
ชื่อที่เป็นคำสั้นๆเนี่ย
ครับ
ไม่เหลือละ
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญยังไงการตั้งชื่อโดเมนเนม
โดเมนมันคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องพิมพ์เข้ามาหรือ search
ใช่
เวลาจะมาเจอเว็บเราเนี่ยคนจะจดจำเว็บเราก็จดจำจากโดเมน
ครับผม ถูกต้อง
นะฮะแล้วเวลาคุณจะจดโดเมนเนี่ยคุณต้องตั้งชื่อขึ้นมาก่อนแล้วคุณต้องไปเช็คก่อนว่าโดเมนนั้นว่างไหม
เพราะจะ ตัวชื่อเว็บไซต์
แต่ตัวทุกวันนี้ตัวเลือกเยอะถ้า .com ไม่ว่างใช่ไหมมันยังมี
อืม
. อื่นๆมาเพิ่มตัวนี้มี
ใช่
. แปลกๆนะ
.co
dot dot travel
.travel
.edu อะไร business มีอะไรมีหลายแบบมากนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าแบบไม่มีเลยนะ
อืม
ง่ายที่สุดคือ .in .th
อันเนี้ยก็นิยมใช้ในประเทศไทยเหมือนกัน
อันเนี้ยไม่ต้องใช้อะไรเยอะถ้าเป็น .co.th เนี่ยคุณต้องมีหลักฐานการจดทะเบียนบริษัท
ครับ พพ20
คือชื่อที่จะจดต้องเป็นชื่อเดียวกันกับบริษัท
หรือชื่อ Product ก็ได้แล้วแต่
ชื่อ Product ที่บริษัทนั้นทำกิจการอยู่
ถ้าเป็น .co.th เนี่ยจะต้องโอเคอาจจะต้องสอดคล้องกับชื่อบริษัทใช่
แต่ถ้าเป็น .in .th บัตรประชาชนใบเดียวจดได้เลย
ครับผมแต่คำถามที่เจอบ่อย
ครับ
การจดโดเมนเนมนะครับเพราะฉะนั้นการจดชื่อเว็บไซต์เนี่ย
ครับ ฮะ
ถ้าเราจดเป็นชื่อบริษัท แต่ คนน่ะไม่ได้ต้องการ
ไม่ได้จดจำบริษัท
ไม่ได้ search ชื่อบริษัทเราในการค้นหาเว็บไซต์คนส่วนใหญ่เขาจะค้นหาสินค้า
ครับ อืม
ที่บริษัทเราขายมากกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบางคนนะถ้าเขามีทุนและมีกำลังเนี่ยเขาจะจดชื่อบริษัทอันหนึ่งเป็น
อืม ครับ
.com ไว้
อืมครับ
แล้วเขาจะจดอีกอันหนึ่งที่เป็นชื่อที่มันสอดคล้องกับ SEO
อ่า
อย่างเช่นถ้าคุณขายนาฬิกา
ครับ
ก็อาจจะมีชื่ออะไรสักอย่างแล้วก็ watch
อืม
มีคำว่า watch หรือถ้าเป็นในการลักษณะ clock ก็เป็น clock ก็แล้วแต่
ครับ
ก็คือมีชื่อตัวผลิตภัณฑ์นั้นน่ะอยู่ในชื่อโดเมนด้วย
ครับ ครับ
เป็น .com ไป เพราะเราสมัคร .com ตัวชื่อโดเมนเสร็จปุ๊บเราก็เช่า host
ฮะ
ซึ่ง host ยุคใหม่อ่ะ
ครับ
เขาจะมีการลง Wordpress แบบฟรี install มาให้เลย
อืม
เราสามารถ ถ้าเราสมัครตัว hosting แบบเนี้ยซึ่งตกเริ่มต้นซึ่งปีละไม่กี่พันบาท
อ่า
ก็สามารถเริ่มจะมีเว็บไซต์ได้ละ
ครับ
พอมี Wordpress เสร็จมีเว็บไซต์มี hosting เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ให้เขาลง Wordpress ให้
ครับ
ซึ่ง Wordpress พอลงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าหรือตัวบริษัทเราให้เรียบร้อย
ครับ
สามารถใส่เข้าไปได้ง่ายๆ ลองไป search หา มีคนสอนใช้ Wordpress เยอะมาก
อืม
ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
โอ้โห
นะครับ หรือบางคนบอกว่าไม่ชอบอ่านหน้าจอ
อืม
จริงๆไปหาซื้อหนังสือก็ได้นะ
มีเยอะมาก
หนังสือมีเยอะมากการสอนใช้ Wordpress เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับผมซึ่งWordPress
มีเยอะมากครับ ครับ
เนี่ยมันสามารถทำเว็บได้หลากหลายสไตล์มากๆ
โอ้โห
การทำ Wordpress เนี่ยมันช่วยอย่างที่เราบอกอย่างสไตล์เว็บของลับหน้าโชว์ของพี่หลามเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเหมือนผมใช้ธีมที่มันคล้ายๆกับ magazine
หรืออย่างของผมเองก็จะมีเหมือนกันก็นี่ก็ใช้ Wordpress เหมือนกันแต่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่
นี่ ครับ
แล้วผมก็มีเชื่อมโยงไปยังบริษัทผมด้วยผมทำ2เว็บครับ
โอ้
เว็บแรกเป็นเว็บ
นี่
portal เว็บที่ 2 เป็นเว็บบริการของบริษัท
นี่
ก็จะมีบอกว่าบริษัทของผมเนี่ยเป็นบริการอะไรบ้าง
โอ้นี่สวยนี่สวยนี่ธีมสวยรูปใหญ่ดี
นะครับ ก็คือจะบอกเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Wordpress เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ผมสามารถทำเว็บไซต์ได้ในเวลาอันสั้นๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อสำคัญคือ plugin ครับ
ครับ
ตัว plugin เนี่ย มันมีค่อนข้างหลากหลาย อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะทำเว็บไซต์ให้เป็นเว็บบริษัท
ครับ
เว็บสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะใช้ตัว plugin หรือธีมเนี่ยที่มันออกแบบมาแล้วสวยอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ฟรีก็ได้นะ
นี่
ธีมฟรีก็มีนะ
มีสวยๆก็มี
ธี มฟรีก็มีเราสามารถใช้ธีมสำเร็จรูปมาได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็แค่เวลาธีมมานะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เราเปลี่ยนข้อความตรงนี้แค่นั้นเองครับ
ห้า
เปลี่ยนข้อความตรงนี้ เปลี่ยนข้อความตรงนี้นะครับตรงเมาส์เนี่ยครับ
ห้า ห้า ห้า
เสร็จแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนรูปภาพให้เป็นของเรา เปลี่ยนรูปภาพตรงนี้ให้เป็นของเรา
ครับ
ก็คือบริการนะเราสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆครับ
อืม
เราแค่ไปเปลี่ยนข้อมูลที่เขาเคยใส่ไว้ให้ เราก็ไปเปลี่ยนเป็นข้อมูลของเรา
ใช่
สมมติว่าเกี่ยวกับบริการคอมพิวเตอร์ผมก็มีรูปคอมพิวเตอร์
อ่า
บริการเกี่ยวกับถ่ายทอดสดผมก็มีรูปกล้อง
อ่า
รูปไฟอะไรเงี้ย หรือบริการเกี่ยวกับการทำระบบแลนระบบ
ครับ
network ผมก็เอารูปสายแลนมาใส่
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยวัตถุประสงค์ของการทำเว็บแบบเนี้ยคือผมไม่ได้ขายของที่เว็บไซต์ครับ
อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าข้อมูล
ผม
information ของหน่วยงานนั้น
ใช่ครับเนี่ยแล้วก็จะมีตัวอย่าง อันนี้คือ basic ของการทำเว็บไซต์ลักษณะบริษัทของท่านผู้ชมที่สามารถที่จะทำแบบนี้ใช้แนวคิดแบบนี้
ครับ ครับ
ก็คือเป็นตัวอย่างว่าเราเคยไปทำงานที่ไหนอะไรยังไง ไปติดตั้งอุปกรณ์อะไรที่ไหนเราก็ใส่เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งเราสามารถใส่ได้เองทั้งหมด
อืม
นะครับ อันนี้คือเว็บผมไม่ได้ขายของ
ครับ
ก็จะมีเมนูต่างๆว่ากันไป
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นเว็บขายของล่ะ
ครับ
สมมติว่าถ้าเราต้องการจะทำเว็บขายของ
อืม
มันจะมี plugin อยู่ตัวหนึ่งครับ อันนี้ผมว่าท่านผู้ชมอาจจะสนใจ
นี่ น่า
เราอยากจะทำเว็บไซต์ให้มีระบบขายของ มีการโชว์สินค้า
ครับ
มีการโชว์สต็อกสินค้าแล้วก็สามารถเลือกสินค้าได้เหมือนพวกเว็บช้อปปิ้งทั่วๆไป
ครับ อืม
มันจะมี plugin ฟรีอยู่ตัวหนึ่งครับ
ครับ
ของตัว Wordpress เองที่สามารถทำแปลงไอ้เว็บไซต์ที่เป็นองค์กรเฉยๆ หรือแกลเลอรี่เฉยๆเนี่ย
ครับ
ให้สามารถค้าขายได้ด้วยชื่อว่า Woo Commerce ครับ
Woo Commerce
WOO Commerce เราสามารถ search ได้เลย
ครับ
search จากตัวระบบหลังบ้านของ Wordpress เนี่ยเราสามารถลงตัว
ครับ
Woo Commerce ได้เลย
ครับผม
ซึ่งข้อดีของ Woo Commerce ตัวนี้หนึ่งเลยเพื่อนเล่นเยอะเหมือนกัน ของ
อ๋อคนใช้เยอะ
คนใช้เยอะมากๆ แล้วคนใช้ Wordpress ส่วนใหญ่ที่จะทำ e-commerce นะ
ใน WooCommerce เนี่ยมันมีทั้งแคตตาล็อกแสดงสินค้า
ใช่ ใช่
มีทั้งบริการสั่งซื้อนะฮะใช่ไหมฮะหน้าสั่งซื้อ
ถูก ครับ ในการจัดการสต็อกสินค้า
เช็คอินเช็คเอาท์มีหมดมีระบบจ่ายเงินพ่วงเข้าไปได้
ใช่ครับ ใช่เราสามารถ
นะฮะ
พ่วงการใช้บัตรเครดิตโอเคการพ่วงการใช้บัตรเครดิตบางทีเราอาจจะมีแค่ตัว Woo Commerce เนี่ยจะมีแค่ในเรื่องของการที่ว่าลูกค้าสั่งซื้ออะไรเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินแล้วพอชำระเงินอ่ะแล้วอันเนี้ยพอถึงขั้นตอนชำระเงินเนี่ยเราต้องไปผูกกับผู้ให้บริการเขาเรียกว่า Payment Gateway
อืม ครับผม
ตัว Payment Gateway เนี่ยก็จะผู้ให้บริการก็จะคิดค่าใช้จ่ายในต่อ transaction เนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
บางเจ้าบัตรเครดิตวีซ่าก็อาจจะคิด 3.7% 3.5 แล้วแต่ผู้ให้บริการ
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะมีผู้ให้บริการ Payment Gateway หลาย ๆ เจ้าที่สามารถรับบัตรได้หลาย ๆ บัตร
อืม
นะครับสามารถใช้รับบัตรได้หลาย ๆ บัตร ซึ่งการทำ e-commerce เนี่ยสำคัญที่สุดคือระบบหลังบ้าน
ครับ
นะครับซึ่ง ถ้าเราใช้ของเจ้าอื่นอย่างพวก Payment Gate พวก Shopee Lazada อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีหลังบ้านของเขา
ฮะ นั่นเป็นระบบที่ของเขาทำเอง
เราไม่สาม ใช่ แต่ว่าการเชื่อมโยงเราอาจจะจำเป็นต้องใช้สต็อกแยกกัน
ครับ ครับ
สต็อกออนไลน์ที่เป็นสต็อกในเว็บไซต์ของเราอาจจะเป็นสต็อกจริง
อืม
ที่ใช้ในการค้าขายเลยโดยตรงก็ได้เนี่ยซึ่งใช้แกลเลอรี่ของ
ครับ
Woo Commerce แล้วก็ใช้ฟังก์ชันของ Woo Commerce เนี่ย
ครับ
ซึ่งลองท่านผู้ชมลองไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้
ครับผม
นะครับมันทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นเว็บไซต์ขายของ ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไปผมจะอธิบาย
นี่ ครับ
ให้ฟังอีกทีว่าการวัตถุประสงค์ของการทำเว็บมันไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียว
อ่า
เรามีวัตถุประสงค์เยอะแยะมากมาย อีกอันหนึ่งคุณสมบัติสำคัญของคนที่จะใช้ Wordpress นะครับ
ครับ
ควรจะมีคนที่ทำกราฟิกสวยๆ สักคนหนึ่งหรือจ้างกราฟิกสวยๆ
อืม
มาช่วยทำภาพให้สวย
ครับ
ทำภาพประกอบในตัวเว็บไซต์ของเราให้มันดูน่าใช้
ครับผม
อย่างผมเนี่ยก็จะโอเค นอกจากทำกราฟิกแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีหาภาพสวยๆ มาใส่
ครับ
ซื้อภาพหรือเป็นบริการฟรีภาพ
อ่า
เอามาประกอบที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ
ครับนอกจาก SEO นอกจากทำเว็บขึ้นมาแล้วนะครับเวลาคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องไปศึกษาเรื่องของการปรับจูนเว็บให้มันมีความเร็วให้มันเข้าได้อย่างรวดเร็วแล้วใช้เวลาน้อยๆนะฮะซึ่งอันนี้มีผลมากหลายคนเนี่ยทุกวันนี้คือแบบกดมือถือใจเร็วด่วนได้
ก็ Wordpress อืม ใช่ ครับ ครับผม
กดปุ๊บถ้ามันหมุนหมุนหรือลากนานหน่อยเว็บเข้าช้าหน่อยนะโหลดไม่เร็วนะบางทีเปลี่ยนใจออกไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมีผลมากๆนะครับต้องปรับจูนเว็บเสร็จแล้วนะครับทำเว็บเสร็จแล้วนะทำเว็บมันไม่ยาก
ใช่ อืม อืม
หาคนเข้าเว็บยากกว่า
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาคนเข้าเว็บเนี่ยก็นั่นแหละก็มีเทคนิคเยอะแยะมากมายการโฆษณาทั้งหลายแหล่
<laughs> ครับ
นะครับนี่แหละ
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
อืมใช่ครับผม
นะฮะเรื่องนี้ต้องคุยกันยาวๆ
ครับผมก็แนะนำ
นะฮะช่วงท้ายรายการวันนี้เนื่องจากเวลาใกล้หมดแล้ว
นะ ครับ
เราไปดูสกู๊ปพิเศษกันดีกว่าครับครบเครื่องเรื่อง IT ครับ
หลายๆคนคงคุ้นเคยกับการใช้อุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่มือถือแบบมีสายกันดีอยู่แล้ว แต่อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบัน นั่นก็คือที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือแบบไร้สาย หรือที่เรียกว่า Wireless Charger ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อุปกรณ์ทั้งสองแบบมีความแตกต่างกันอย่างไร และเมื่อเทียบกันแล้วแบบไหนดีกว่ากัน เทปนี้ทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีจึงมีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมกัน การชาร์จแบตเตอรี่มือถือแบบใช้สายชาร์จ การชาร์จมือถือด้วยหัวชาร์จ และสายชาร์จแบบต่างๆ ถือว่าเป็นวิธีมาตรฐานในมือถือทุกรุ่น และต้องมีชุดอุปกรณ์ชาร์จให้ในกล่องมือถือทุกเครื่อง หรือจะเลือกใช้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นร่วมได้ หากเป็นสายชาร์จแบบเดียวกัน หัวชาร์จใช้แรงดันไฟระดับเดียวกัน และยังพกพาสะดวก ใช้ชาร์จที่ไหนก็ได้ แถมราคาก็ยังไม่แพง แต่สิ่งที่ควรให้ความสำคัญ ก็คือแรงดันไฟของหัวชาร์จแต่ละแบบ ต้องเลือกให้ใช้งานร่วมกับมือถือแต่ละรุ่นได้ หรือนำหัวชาร์จที่แถมมาในกล่องไปเทียบแรงดันไฟด้วย เพราะหัวชาร์จที่แถมมาถูกออกแบบให้เข้ากับมือถือรุ่นนั้นๆอยู่แล้ว หากเปลี่ยนไปใช้หัวชาร์จที่ให้แรงดันไฟเยอะๆ แต่ตัวมือถือไม่รองรับ ก็ไม่ทำให้ชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วขึ้นแต่อย่างใด สำหรับข้อดีของการชาร์จแบบมีสาย คือแรงดันไฟเข้าถึงแบตเตอรี่โดยตรง อุปกรณ์ชาร์จหาซื้อง่าย ราคาเริ่มต้นไม่แพง พกพาสะดวก ใช้งานที่ไหนก็ได้ขอแค่มีปลั๊กให้เสียบใช้งาน ชาร์จรวดเร็ว หากมือถือและชุดชาร์จไฟรองรับ ส่วนข้อเสียของการชาร์จแบบมีสาย คือพอร์ตเชื่อมต่อถูกใช้งานบ่อย ส่งผลให้ความทนทานลดลง เสี่ยงต่อการเกิดไฟกระชาก หากดึงสายชาร์จออกกลางคัน หรือใช้กับปลั๊กไฟที่ไม่เสถียร ใช้ชุดชาร์จแบตเตอรี่ 1 ชุดต่อมือถือ 1 เครื่องเท่านั้น การชาร์จแบตเตอรี่มือถือแบบไร้สาย วิธีการชาร์จแบตเตอรี่มือถือแบบไร้สายที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะไม่ต้องดึงสายและถอดสายชาร์จ ที่จะทำให้ความทนทานของพอร์ตเชื่อมต่อเสื่อมก่อนเวลาอันควร และยังใช้แท่นชาร์จทำหน้าที่ขาตั้งมือถือในตัวได้ แถมยังประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ ได้หลายแบบ เช่นที่ชาร์จไร้สายในรถ หรือแม้กระทั่งตัวมือถือที่สามารถชาร์จไร้สายให้มือถือด้วยกันได้ แต่คุณสมบัติการชาร์จไร้สายนั้นยังไม่มีในมือถือทุกรุ่น รวมถึงราคาของแท่นชาร์จนั้น ถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับที่ชาร์จมือถือทั่วไป ข้อดีของการชาร์จแบบไร้สาย คือช่วยถนอมพอร์ตเสียบสาย ไม่ต้องเสียบสาย ถอดสายบ่อย ลดโอกาสเกิดการไฟกระชากขณะใช้งาน ใช้งานได้แบบไม่ต้องถือตัวเครื่อง เพราะมีแท่นชาร์จเสมือนขาตั้งอยู่แล้ว ชาร์จขณะขับรถได้ หรือรถยนต์บางรุ่นที่มีชาร์จแบตเตอรี่ไร้สายให้โดยเฉพาะ ส่วนข้อเสียของการชาร์จแบบไร้สาย คืออุปกรณ์ราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับสายชาร์จ หากต้องการแท่นชาร์จขนาดใหญ่หรือคุณสมบัติขั้นสูง เช่น fast charge ในตัว หากติดตั้งแท่นชาร์จไร้สายในรถเพิ่มเติมต้องติดตั้งสายไฟเพื่อใช้ไฟจากในรถด้วย หรือแท่นชาร์จไร้สายบางรุ่นจ่ายไฟช้ากว่าการชาร์จแบบมีสาย เป็นอย่างไรกันบ้างกับข้อดีและข้อเสียของที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือแบบมีสายและไม่มีสาย ส่วนวิธีการไหนดีกว่ากันนั้น ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานมือถือของแต่ละคนมากกว่า เพราะบางคนสะดวกที่จะชาร์จไร้สายเมื่อถึงบ้านหรือโต๊ะทำงาน ช่วยให้วางมือถือเป็นที่เป็นทางมากขึ้น และยังรักษาพอร์ตเชื่อมต่อให้ยังคงสภาพดี หรือบางคนเคยชินกับการเสียบสายชาร์จ พกที่ชาร์จไปไหนก็ได้ แถมซื้อได้ง่ายๆ ในราคาที่ถูกกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือการถนอมมือถือ ถนอมแบตเตอรี่ด้วยวิธีการใช้งานและวิธีชาร์จที่ถูกต้อง เพียงเท่านี้มือถือและแบตเตอรี่มือถือก็จะใช้งานได้อย่างยาวนานมากขึ้นนั่นเอง
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.etvthai.tv และ facebook.com/etvchannel นะครับเข้าไปแนะนำติชมรายการกันได้สัปดาห์หน้ามาคุยเรื่องเว็บกันต่อแหมยังเพิ่งเริ่มต้นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ยังไปมีเรื่องที่น่ารู้อีกเยอะแยะมากมายเลยเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดีตอนต่อไปตอนที่ 39 เราจะมาแนะนำถึงเรื่องของประโยชน์ของการทำเว็บไซต์ เว็บไซต์มีประโยชน์อะไรบ้างทำหน้าที่อะไรได้บ้างไปชมกันครับ เราจะมาแนะนำกันว่าวันนี้เว็บไซต์ทำอะไรได้บ้าง
มันทำอะไรได้บ้างโอเคมา
มีกี่ประเภทมีกี่แบบ
ฮะ
แบบที่หนึ่งเลยคือเว็บไซต์ที่ทำมาเพื่อ corporate ครับ
โอ้นี่
การสร้าง brand awareness หรือการสร้างการ
อันนี้ก็ต้องไปยกตัวอย่าง thaiload.com
ตัวยกตัวอย่างของผมก็ได้นะครับตัว thailo.com นะครับ
ครับผม
ตัวเว็บไซต์ของผมอันเนี้ยตัวเว็บไซต์เนี่ยนะครับก็จะเป็นโดยหลักการก็คือเว็บไซต์เนี้ยของผมเนี่ยเป็นเว็บของบริษัทครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเว็บของบริษัทมันก็ต้อง บอกให้คนดูรู้ว่าเราขายอะไร
เราคือใครก่อน
เราคือใครใช่
เราคือใครเราทำอะไรอยู่ที่ไหน
ใช่
แต่บางคนยังไม่รู้ว่าไม้เซลฟี่บลูทูธใช้งานยังไง เทปนี้ทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีจะมาแนะนำ trick ในการเลือกซื้อและวิธีการใช้งานไม้เซลฟี่บลูทูธกัน ไม้เซลฟี่บลูทูธมีการออกแบบรูปทรงที่แตกต่างกันตามการใช้งาน โดยจะแบ่งใช้งานได้หลักๆได้ดังนี้